สวัสดีครับเจอกับ ช่อง Bigbike Story นะครับดำเนินรายการโดยผมเคโต้นะฮะวันนี้ผมจะพามาดู 2 รุ่นนี้นะครับที่ติดปีก winglet นะฮะนี่ R1 ZX10 นะครับก็ตัวนี้เป็นโฉมปัจจุบันทั้งคู่นะครับตรงนี้เป็น winglet ของ R1 นะฮะตัวปัจจุบันเลยตัวปี 2025 เลยนะฮะตัว winglet ตัวนี้แล้วก็รถคันนี้ปี 20 นะครับเพื่อนเป็น winglet ทรง เรียกว่าทรงศูนย์นะฮะที่ติดรถมา R1M นะครับตัวนี้เลย winglet carbon pure carbon นะฮะสวยๆเลยนะฮะเอามาติดที่ R1 ของเจ้า X นะฮะนี่ที่โลโก้รุ่นติดชื่อตัวเองด้วยนะครับ R1X นะฮะนี่ แล้วมาดู winglet ตัวต่อไปนะครับเป็น winglet ZX10R ตัวใหม่นะฮะนี่ตัวนี้เป็นงานที่ดีไซน์จากคนไทยนะฮะดีไซน์ขึ้นจากคนไทยเลยคนไทยเป็นคนดีไซน์แล้วก็ผลิตขึ้นมานะครับตัวนี้ไม่ใช่ winglet ทรงศูนย์หรือทรงนักแข่งหรือทรงสนามนะฮะ ดีไซน์ขึ้นตาม รูปทรงของตัวรถนะฮะซึ่งมี แรงบันดาลใจมาจาก S1000 RR 2025 นะฮะ ซึ่งมีรากเหง้ามาจาก M1000 นะฮะสมัย ก่อนที่มี winglet โตๆนะฮะแล้วก็เอามาปรับใช้ในรถ production ของS1000 RR ปี 2025 นะฮะแล้วก็ ZX10R ของเราก็ดึงดีไซน์ตัวนั้นมา สร้างมาผลิตใส่ ZX10R ในโฉมนี้นะฮะตามแบบฉบับของคาวาซากินะฮะนี่เลยมาดู winglet ZX10 นะครับ winglet R1 นี่ สวยเหมือนกันนะฮะสวยตามรูปทรงของตัวรถนะฮะดูแล้วมีกลิ่นอายของรถแข่ง MotoGP นะฮะแล้วก็ World Superbike นั่นเองนะครับสวยๆเลยนะเพื่อนๆนี่ดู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  นี่ สุดๆ pure carbon นะฮะ pure carbon นะฮะสวย นี่เลย เอามาดูมุมข้างบนนะฮะมาดูมุมข้างบนกันบ้าง นี่ให้อารมณ์แบบนี้ ปีก นี่ มาดูมุมคนขับนะครับ ส่องออกมาก็จะเห็น ด้านข้าง นี่ ส่องมาจะเห็นด้านข้างแบบนี้ นี่ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับการ เปรียบเทียบ winglet ของ R1 และก็ ZX10R นะครับเป็น winglet ใส่แล้วดูซิ่งดูสปอร์ตนะฮะดูอวบดูเต็มโอเคครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคียโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ